ก็นี่นะครับ ไก่ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เตรียมส่งนะครับ ใส่กล่องลงกล่องอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เขียนชื่อนะครับ ฝั่งหนึ่งก็ชื่อผู้ส่งนะครับ เวลามีปัญหาทางรถเขาอะไรติดต่อ คนรับไม่ได้นะครับ เขาก็จะได้โทรมาแจ้งเรานะครับ ให้เราติดต่อปลายทางให้นะครับ บางครั้งมันก็เคยมีนะครับ บางจังหวะที่ว่าโทรไปลูกค้าไม่มีสัญญาณ ไม่มีคลื่น หรือปิดคงปิดเครื่องอะไรนะครับ เขาจะได้แจ้งมาโทรหากลับมาหาเจ้าของไก่นะครับ คนส่งอีกทีนะครับ ให้ติดต่อนะครับ อะไรอีกทีนะครับ ก็พยายามเขียนชื่อผู้ส่งไว้ด้วยนะครับ ชื่อของเรานะครับ เบอร์โทรนะครับ แล้วก็เบอร์ผู้รับนะครับ ปลายทาง แล้วก็ชื่อตำบล อำเภอ จังหวัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดนะครับ การส่งนะครับ เรื่องกงเรื่องไก่นะครับ ก็โอเคนะครับ ส่วนข้างในนะครับ ก็จะใส่พวกข้าวสงข้าวสารนะครับ ให้ไว้ จะมีข้าวสารนะครับ ให้มันกินระหว่างทางนะครับ ส่วนเรื่องแตงนะครับ ถ้าใครมีแตงนะครับ ก็เอาแตงกวานะครับ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะครับ เพื่อจะได้ให้มันกินแทนน้ำนะครับ เวลาอยู่ในรถนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ แตงนะครับ ก็แจ้งที่รถส่งเขานะ อย่าลืมแจ้งนะครับ ก่อนส่งนะครับ ก่อนเอาขึ้นรถนะครับ ก็บอกเขาว่าพี่ใส่แตงให้หน่อยนะครับ ไม่ได้ใส่แตงมา ทางรถเขามีแตงเป็นตะกร้านะครับ เยอะแยะเป็นเข่งนะครับ เขาเอาไว้ใส่ให้ไก่อยู่แล้วนะครับ ก็แจ้งเขาไปก่อนล่วงหน้าให้เขาทราบนะครับ เขาจะได้ดำเนินการใส่ตงใส่แตงให้เรียบร้อยนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับ เรื่องส่งไก่นะครับ ก็ฝากติดตามทางช่องด้วยนะครับ สำหรับทางช่องกดกระดิ่ง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม